ก็ชื่อวัดพระพุทธบาทน้อยนะคะ ก็มาจากที่ว่าบริเวณภายในหุบเขาของพระพุทธบาทน้อยเนี่ยแห่งหนึ่งเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทอยู่บนพื้นดินนะคะ ภายในพื้นที่นะคะมันจะเป็นลักษณะของหุบเขาเป็นวงกลมนะคะ มีทางเข้าออกเดียวนะคะ ภายในก็จะมีตัววัดนะคะ แล้วก็มีบันไดนาคที่สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นไปชมไปนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาเก็บอยู่ในบริเวณ โถงถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ด้านหลังของวัดพระพุทธบาทน้อยค่ะ บันไดพญานาคของที่เนี่ยคือจริงๆแล้วปกติบันไดพญานาคเนี่ยเขาจะทำขึ้นพระอุโบสถก็จะทำตรงๆนะคะ ก็คือเป็นทางขึ้นเป็นบันไดขึ้นตรงๆอ่ะแต่ที่นี่มันเลาะไปตามไหล่เขา ทำหน้าผานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พิเศษที่สุดของมันก็คือว่าเนื่องจากมันเลาะไปตามหน้าผาเนี่ยเราเดินขึ้นไปเราจะเห็นความคดโค้งสวยงามของมันนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นตัวเจ้านกตัวน้อยนะคะ ออกมาเต้นแล้วก็ได้ถ่ายรูป เรียกว่าเป็น unseen เมื่อปี 2564 นะคะ เป็น unseen ของไทยแลนด์เลยนะคะ แล้วก็อ้อมมาอีกนิดนึงรอบวงเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นหอมนสิการ ก็ตัวนี้เนี่ยจะลักษณะที่เขาจะเป็นธรรมะแกลเลอรี่ที่จะเป็นการสอนเป็นนิทรรศการนะคะ ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนา การปฏิบัติธรรมนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยมันตั้งอยู่บริเวณเขาหินปูนนะคะ แล้วก็มีความสวยงามนะคะของตัวทัศนียภาพ มีความเงียบสงบนะคะ ที่เหมาะสมสำหรับคนที่ ต้องการที่จะหาความสงบ แล้วก็สนใจจะปฏิบัติธรรม แล้วก็เรียนรู้เรื่องธรรมะค่ะ เทือกเขาพระพุทธบาทน้อยเนี่ยจะเป็นเทือกเขาสูงนะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยในแหล่งนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นจากจุดชมวิวทุ่งแซงนะคะ ถ้าอ้อมไปอีกนิดนึงจะเป็นบ้านเลียงผา นะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่พักแคมปิ้งที่เราสามารถจะในวันที่เป็นเดือนมืดนะคะ เราสามารถมาดูดาวได้นะคะ อยู่กลางธรรมชาติมีเขาหินปูน2ลูกกระนาบอยู่
หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักข่อยที่เอาไปใช้แทนแปรงสีฟันได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกของข่อยเนี่ยมีสรรพคุณคือถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่งค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นสแกค่ะ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างหาชมได้ยากทีเดียว ใบของสแกเนี่ยสามารถเอาไปลมควันรักษาโรคผิวหนังเรื้อรังได้ จันแดงเนี่ยจะมีสรรพคุณหลักก็คือในการแก้ไข้ เป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาหอมเทพจิต ยาหอมนวโกฏ ยาจันทลีลา และตำรับยาเขียวหอม จันแดงค่ะ เลยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเด่นๆหลักๆในการแก้ไข้ เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการมากในช่วงที่เราเผชิญหน้ากับการระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงบนยอดเขานะคะ แล้วเราก็เจอสมุนไพรสุดยอดที่หายากมากค่ะ สมุนไพรต้นนี้เรียกว่าชาฤาษีหรือชื่อเล่นว่าฤาษีคืนชีพค่ะ มีที่มาว่าทำไมถึงชื่อว่าฤาษีคืนชีพ เพราะว่าเราเห็นใบแบบนี้ไหมคะ พอเราไปต้มในน้ำค่ะ น้องก็จะเหมือนคืนชีพขึ้นมา เนื่องจากเป็นพืชสมุนไพรที่ต้องขึ้นอยู่บนที่สูงเท่านั้น แล้วก็ต้องเป็นภูเขาหินแบบนี้ด้วยค่ะ ก็เลยมีอีกชื่อหนึ่งว่าชาเทพสวรรค์ค่ะ สรรพคุณน้องเนี่ยสุดยอดมาก เพราะว่าสามารถช่วยในการบำรุงธาตุลดความดัน
ถ้ำบ่อป่า หรือว่าถ้ำพระธาตุเจริญธรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้ำที่เป็นอันซีนที่แบบมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง แต่มันยังมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามอยู่ สมัยก่อนเรียกว่าบ้านถ้ำพระงามนะคะ ก็เสด็จไปดูแล้วก็ไปส่งเล่นน้ำตกนะต้องเรียกว่าไปตรงๆพอพระทัยมากไปเล่นน้ำตกนะคะ แล้วก็มีลายพระหัตถ์อยู่ที่บริเวณน้ำตกที่เป็นตาน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีลายพระหัตถ์จปร.แล้วก็ปี 115 เหมือนกัน รศ. 115 เหมือนกัน ภายในถ้ำพระโพธิสัตว์เนี่ยจะมี รูปสลักนูนต่ำนะคะที่เป็นศิลปะแบบทวารวดีนะคะ ซึ่งอายุเนี่ยนะคะอยู่ระหว่าง 1,000 ถึง 1,300 ปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่เป็นการรวม2ศาสนานะคะ มีพุทธแล้วก็มีฮินดูอยู่ในที่เดียวกัน ลักษณะที่เด่นชัดแบบนี้เนี่ยก็คือมันมีนัยยะหลายอย่าง เช่นเป็นการอยู่ร่วมกันนะคะของพุทธและฮินดูในพื้นที่บริเวณนี้